หลายสิ่งพังทลาย ก่อนการกลับกลายเป็นเรื่องดี หรือนี่คือทฤษฎีความโกลาหล บางครั้งชีวิตอาจดูเหมือนกำลังพังทลาย ทุกอย่างที่คุณเคยมั่นใจเริ่มสั่นคลอน เส้นทางที่เคยชัดเจนกลับพร่ามัว และคุณอาจสงสัยว่า เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่ แท้จริงแล้วไม่มีอะไรที่ผิดไปเลย เพราะสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น มันไม่ใช่ความล้มเหลว หากแต่คือระเบียบใหม่ของจักรวาล ที่กำลังจัดเรียงพลังงานของคุณ ให้เข้ากับตัวตนในเวอร์ชั่นที่สูงกว่า โดยในช่วงเวลาที่ดูวุ่นวายที่สุดนั้น พลังแห่งความโกลาหลกำลังทำงานอย่างเงียบงัน เพื่อการสลายสิ่งที่ไม่สอดคล้อง และเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้น โดยที่บทเรียนนี้ คือการมองเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ภายในความไม่แน่นอน และเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในพลังของการเปลี่ยนแปลง เพราะก่อนที่ทุกอย่างจะถูกต้อง มันต้องผิดพลาดก่อนเสมอ ความตั้งใจเพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่เพียงพอ ที่จะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ ความตั้งใจนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสร้าง หากแต่ไม่ใช่พลังทั้งหมดที่ทำให้ความจริงเปลี่ยนแปลงไปได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคำสอนเกี่ยวกับการสร้างความเป็นจริงส่วนใหญ่ จึงไปไม่ถึงแก่นของมัน หลายคนบอกให้คุณตั้งเจตนา จินตนาการในสิ่งที่ต้องการให้ชัดเจน จนเกือบที่จะสัมผัสถึงมันได้ และก็ใช่วิธีนั้นทรงพลัง แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ สนามพลังงานทางควอนตัมนั้น ไม่ตอบสนองต่อสัญญาณที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ มันจะไม่จัดเรียงตัวเองใหม่ เพียงเพราะคุณจินตนาการถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงครั้งเดียว และความตั้งใจนั้นก็เป็นเพียงประกายไฟแรก เป็นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ ที่ส่งเข้าสู่สนามพลังงานแห่งจักรวาล แต่ถ้าหากไม่มีขั้นตอนต่อไป มันจะยังคงลอยอยู่ในความเป็นไปได้ และไม่ถูกหยั่งรากในโลกแห่งความจริง ขั้นตอนที่ขาดหายไปนั้น เรียกว่าการยุบตัว เป็นช่วงเวลาที่ความเป็นไปได้หนึ่ง หยุดอยู่แค่ในระดับศักยภาพ แล้วเปลี่ยนกลายเป็นความจริงที่เกิดขึ้นจริง โดยหากไม่มีการยุบตัวนี้ ความปรารถนาของคุณจะยังคงอยู่เพียงในจินตนาการ แต่เมื่อใดที่การยุบตัวเกิดขึ้น สิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริงที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในมัน ฟิสิกส์ควอนตัมได้อธิบายสิ่งนี้ไว้อย่างชัดเจน ก่อนที่การสังเกตจะเกิดขึ้น อนุภาคทั้งหมดจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ซูเปอร์โพซิชัน มันคือสภาวะที่ความเป็นไปได้หลากหลายอย่าง ต่างก็ดำรงอยู่อย่างพร้อมกัน โดยที่ยังไม่มีความจริงใดที่ถูกเลือก โดยเมื่อใดที่มีผู้สังเกต หรือจิตสำนึกเข้าไปมีส่วนร่วม ฟังก์ชันคลื่นก็จะยุบตัวลง และความจริงเพียงหนึ่งเดียวก็จะปรากฏขึ้นมา ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่มันคือฟิสิกส์ และมันก็สะท้อนกระบวนการเดียวกัน กับการดลบันดาลเพื่อสร้างความเป็นจริง หรือ manifestation คุณกำลังถูกล้อมรอบไปด้วยตัวตนในทุกๆเวอร์ชั่นของคุณเอง ตัวคุณที่มั่งคั่งร่ำรวย ตัวคุณที่มีสุขภาพดี ตัวคุณที่เป็นอิสระทางเวลา และตัวคุณที่ได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยม ตัวคุณในเวอร์ชั่นต่างๆที่คุณเฝ้าฝันหา ตัวตนเหล่านี้ทั้งหมด ล้วนก็ต่างมีอยู่แล้วในตอนนี้ เพียงแต่ยังแขวนลอยอยู่ในสภาวะซูเปอร์โพซิชัน ซึ่งการจินตนาการเพียงอย่างเดียวนั้น ก็จะทำให้ตัวตนเหล่านั้น ยังคงลอยอยู่ในสนามความเป็นไปได้เท่านั้น แต่การยุบตัวต่างหากที่จะดึงสิ่งนั้นออกมาสู่ความเป็นจริง มีผู้คนจำนวนมากมายในโลกนี้ ที่ไม่เคยยุบความเป็นจริง ไปถึงสิ่งที่ตนเองปรารถนาได้เลย พวกเขาสร้างจินตนาการ พูดถ้อยคำยืนยันเชิงบวกอย่างซ้ำๆ ตั้งเจตนาของตัวเองเอาไว้อย่างชัดเจน หากแต่ตัวตนของพวกเขา อารมณ์ ระบบประสาท และพลังงานที่พวกเขาส่งออกมานั้น กลับยังคงสอดคล้องกับความเป็นจริงเดิม ที่พวกเขาพยายามจะหลีกหนีจากมัน ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะตั้งใจสร้างสิ่งใหม่ พวกเขากลับยุบตัวเข้าสู่สิ่งเดิมที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นความขาดแคลน ความกลัว หรือข้อจำกัดต่างๆ เพราะนั่นคือพลังงานที่พวกเขาเป็นอยู่ โดยที่ตัวเองก็อาจไม่เคยได้รู้ตัว ซึ่งนี่เองที่คือเหตุผลว่าทำไม คนจำนวนมากถึงรู้สึกเหมือนยังคงติดอยู่ ในวงจรเดิมๆของความปรารถนานั้น ปรารถนาแต่กลับไม่เคยได้สัมผัสถึงผลลัพธ์จริง คุณลองนึกถึงชีวิตของตัวคุณเอง มีสักกี่ครั้งแล้ว ที่คุณตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า แต่กลับรู้สึกว่า ยังมีแรงดึงจากเรื่องราวเก่าๆ ที่คอยฉุดรั้งให้คุณต้องล่าถอยกลับไป คุณอาจจะบอกกับตัวเองว่า ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หากแต่ลึกๆข้างในแล้ว ร่างกายของคุณกลับยังคงจดจำความกลัว ความลังเลสงสัย และความผิดหวังในแบบเดิมๆต่อไป นั่นแหละที่คือการยุบตัวที่เกิดขึ้นในเวลาจริง สนามพลังแห่งจักรวาลนั้น ไม่ได้ฟังในสิ่งที่คุณพูดเพียงครั้งคราว แต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในทุกวัน ความโกลาหล สัญญาณของการกำเนิดใหม่ เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง จากความกลัวไปสู่ความไว้วางใจ จากความขาดไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ จากการพยายามที่จะควบคุม ไปสู่การปล่อยวางให้เป็นไป จักรวาลจะตอบรับคุณ ด้วยการเขย่า สิ่งเดิมทั้งหมดที่ไม่สอดคล้องกับความถี่ใหม่นั้น และนั่นเอง คือจุดที่ความโกลาหลได้เริ่มต้นขึ้น หลายคนเข้าใจผิดที่คิดไปว่า ความโกลาหลคือสัญญาณของความล้มเหลว หากแต่แท้ที่จริงแล้ว มันคือกระบวนการ ที่จักรวาลกำลังจัดเรียงพลังงานใหม่ เพื่อให้สิ่งที่คุณตั้งใจสร้างนั้น ได้เข้ามาหาคุณได้จริง คุณลองนึกถึงต้นไม้ใหญ่ ที่ผลัดใบทิ้งไปในช่วงต้นฤดูหนาว โดยจากที่เห็นได้ภายนอกนั้น มันอาจดูเหมือนกำลังสูญเสียสิ่งสำคัญไป หากแต่แท้ที่จริงแล้ว มันกำลังเปิดพื้นที่ให้ใบใหม่ ได้แตกใบออกแล้วงอกขึ้นมา และชีวิตของคุณก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่คุณยกความถี่ทางพลังงานให้สูงขึ้น สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังงานใหม่นั้น ก็จะเริ่มแตกออก มันอาจเป็นความสัมพันธ์บางอย่างที่จบลงไป สถานการณ์บางอย่างในชีวิต อาจเปลี่ยนแปลงไปในแบบที่ไม่เคยคาดคิด และในบางครั้ง แม้แต่ตัวตนเก่าของคุณเอง ก็อาจเริ่มที่จะจางหายไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะจักรวาลลงโทษคุณ แต่เพราะจักรวาลกำลังสร้างโครงสร้างใหม่ ที่สอดคล้องกับตัวคุณในเวอร์ชั่นที่สูงกว่า ทฤษฎีความโกลาหล หรือ Chaos Theory ในทางฟิสิกส์แล้ว กฎของความโกลาหลบอกกับเราว่า แม้ระบบจะดูยุ่งเหยิงอย่างไรในภายนอก แต่ภายในนั้นกลับมีระเบียบอันลึกซึ้ง ที่ซุกซ่อนเอาไว้อยู่เสมอ ทุกการเปลี่ยนแปลงในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นการระเบิดของดวงดาว การก่อตัวของกาแล็กซี หรือแม้แต่การเปลี่ยนผ่านของตัวคุณเอง ล้วนก็ต้องผ่านช่วงของความไม่แน่นอน ก่อนที่จะเข้าสู่ความเสถียรในครั้งใหม่ นี่คือธรรมชาติของการยุบตัว โดยในระดับควอนตัมนั้นก็เช่นกัน ก่อนที่ความจริงใหม่จะปรากฏขึ้นมา คลื่นแห่งความเป็นไปได้ ต้องถูกทำลายรูปแบบเดิมก่อนเสมอ ดังนั้นช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนพังพินาศ แท้ที่จริงแล้ว มันคือช่วงที่พลังงานเก่ากำลังแตกออก เพื่อให้โครงสร้างใหม่ ได้มีที่ทางในการก่อรูปขึ้นมา ในขณะที่คุณกำลังเคลื่อนผ่านช่วงของความโกลาหลนั้น คุณอาจรู้สึกเหมือนทุกอย่างสูญเสียการควบคุม แต่แท้ที่จริงแล้ว คุณกำลังสั่นสะเทือนระหว่างสองความจริง โลกเก่าที่คุณเคยอยู่ และโลกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือจังหวะของการเปลี่ยนเฟสของพลังงาน เหมือนน้ำที่กำลังเดือดเพื่อกลายเป็นไอ โดยที่ในช่วงเวลานั้น น้ำจะยังไม่เป็นทั้งของเหลว และก็ไม่เป็นทั้งไอ แต่มันกำลังกลายเป็นในบางสิ่งใหม่ และในช่วงนั้นเอง คือสิ่งที่ผู้ตื่นรู้ทุกคนต้องผ่านไปให้ได้ อย่ากลัวความไม่แน่นอน เพราะนั่นคือสัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังเดินหน้าอยู่บนเส้นทาง ของการเปลี่ยนแปลงพลังงานแล้วจริงๆ เพราะถ้าทุกอย่างยังคงเงียบสงบนิ่ง นั่นก็อาจหมายความได้ว่า คุณยังไม่ได้เขย่าพลังงานเดิมให้หลุดออกไป จักรวาลจะไม่สร้างสิ่งใหม่ บนฐานที่ยังเต็มไปด้วยของเก่า มันต้องสลายรูปแบบเดิมออกก่อนเสมอ เพื่อให้สิ่งใหม่ที่สอดคล้องกับพลังงานของคุณ สามารถที่จะก่อรูปอยู่ได้ จักรวาลไม่สื่อสารกับคุณด้วยคำพูด แต่จะสะกิดให้คุณได้เห็นว่า คุณยังยึดติดอยู่ที่ตรงไหน โดยจะพาคุณไปเผชิญหน้า กับสิ่งที่คุณยังกลัวที่จะปล่อยไป และก็จะไม่หยุดทำอย่างนั้น จนกว่าคุณจะเรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวาง เมื่อคุณยอมให้พลังงานของคุณได้ไหลผ่านความโกลาหลนั้นโดยไม่ต่อต้าน คุณจะค้นพบกับความนิ่ง ที่อยู่ตรงกลางของพายุ จุดศูนย์กลางอันเงียบสงบนั้น ที่ซึ่งคุณสามารถเลือกความจริงใหม่ได้อย่างชัดเจน นี่คือแก่นของการเปลี่ยนแปลงเชิงควอนตัม คุณไม่ต้องต่อสู้กับความโกลาหล คุณเพียงต้องอยู่กับมัน โดยที่ไม่หลงไปกับมัน เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกความสงบ ในท่ามกลางความปั่นป่วนนั้น คุณกำลังแสดงให้จักรวาลได้เห็นว่า ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ที่จะคงอยู่ในพลังงานใหม่นี้ ทุกครั้งที่คุณตั้งเจตนาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเส้นทางของชีวิต ความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ หรือการเติบโตทางจิตวิญญาณ คุณได้ปล่อยแรงสั่นสะเทือนใหม่ ให้ออกไปสู่สนามพลังงานทางควอนตัม และในทันทีที่พลังงานนั้นถูกปล่อยออกไป จักรวาลก็จะเริ่มตอบสนองต่อคุณ ด้วยการจัดเรียงสนามพลังของคุณใหม่ทั้งหมด โดยทุกสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังใหม่นี้ จะเริ่มมีการสั่นสะเทือน เริ่มมีการหลุดออก เริ่มที่จะแตกกระจาย เพื่อเปิดทางให้พลังงานใหม่ได้เข้ามาแทนที่ และนั่นเองที่คือเหตุผล ที่หลังจากคุณตั้งเจตนาในสิ่งใหญ่ๆ สิ่งต่างๆ มักดูเหมือนจะเละเทะไปหมด ความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป สถานการณ์บางอย่างเริ่มพังทลาย และสิ่งที่คุณเคยคิดว่าแน่นอน กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน มันไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณที่บอกว่า จักรวาลกำลังจัดระเบียบพลังงานของคุณใหม่ โดยในช่วงเวลานี้ ความพยายามที่จะแก้ไขทุกอย่างให้กลับไปเหมือนเดิม จะทำให้คุณย้อนกลับเข้าสู่พลังงานเก่าโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่คุณต้องทำจึงไม่ใช่การยื้อ หากแต่คือการยอมปล่อยวาง ยอมให้พลังเก่าถูกปล่อยออกไป ยอมให้ความสัมพันธ์เดิมๆ หรือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ ได้ค่อยๆหลุดลอกออกไป ยอมให้ความว่างได้ปรากฏขึ้นมา เพราะว่าในความว่างนั้นเอง พลังใหม่กำลังเริ่มสร้างรูปแบบของมัน ฟิสิกส์ควอนตัมบอกกับเราว่า ความว่างเปล่าไม่ใช่ความไม่มี แต่คือสนามแห่งศักยภาพบริบูรณ์ หรือ Field of Infinite Potential เมื่อสิ่งเก่าได้ถูกสลายไป ความว่างเปล่าจะเกิดขึ้นในจิตใจ และในพลังงานของคุณ และนั่นก็คือช่วงเวลาที่จักรวาลสามารถใส่สิ่งใหม่เข้าไปได้ ดังนั้นความโกลาหลจึงเป็นเหมือนการทำความสะอาดสนามพลังงาน เพื่อคืนพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ที่พร้อมจะปรากฏออกมา หากแต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณไม่หนีจากความว่างนั้น เพราะในทางจิตวิญญาณแล้ว ความว่างคือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คนเราโดยส่วนใหญ่นั้นกลัวมัน เราจึงพยายามเติมมันด้วยกิจกรรมต่างๆ เติมความว่างด้วยความคิด หรือด้วยความสัมพันธ์ใหม่ๆ ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความว่างนั้นคือระยะเปลี่ยนผ่านของการเกิดใหม่ โดยที่ในช่วงนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ก็คือ การอยู่กับความเงียบ อยู่กับลมหายใจ และอนุญาตให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในจังหวะของมัน ทุกครั้งที่ระบบเข้าสู่ความไม่เสถียร จักรวาลจะทำให้รูปแบบเก่าสลายตัวไป เพื่อให้ระบบนั้นสามารถวิวัฒน์ให้ไปสู่ความซับซ้อนในระดับที่สูงกว่า คุณสามารถมองเห็นหลักการนี้ได้ ในทุกระดับของธรรมชาติ จากเซลล์ในร่างกายที่แบ่งตัว จากตัวหนอนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองในดักแด้ ก่อนที่จะกลายเป็นผีเสื้อออกมาโบยบิน จากดวงดาวที่ต้องระเบิดตัวเอง เพื่อให้กาแล็กซี่ใหม่ถือกำเนิดขึ้นมา และชีวิตของคุณนั้น ก็ทำงานด้วยกฎเดียวกัน เมื่อคุณอยู่ในช่วงของความโกลาหล ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า ระบบพลังงานของคุณกำลังวิวัฒน์ มันกำลังสร้างเส้นทางใหม่ให้กับตัวคุณ ที่สั่นสะเทือนในความถี่ที่สูงกว่า และถึงแม้ว่า คุณอาจจะยังไม่เห็นผลภายนอกในทันที หากแต่ในระดับของพลังงานแล้ว การจัดระเบียบใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยสิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือ ความโกลาหลไม่เคยเกิดขึ้นโดยไร้เหตุผล ความโกลาหลเกิดขึ้นมา เพราะความถี่ของคุณได้เปลี่ยนแปลงไป และสิ่งที่ไม่เข้ากับความถี่ใหม่นั้น ก็ต้องมีการเสื่อมสลาย คุณอาจไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดในตอนนี้ แต่หากคุณยังคงไว้วางใจในกระบวนการ จักรวาลก็จะค่อยๆเปิดให้เห็นว่า ทุกความวุ่นวายนั้นล้วนมีจุดหมาย ทุกสิ่งที่พังทลายลงไปนั้น ไม่ได้ต้องการเพื่อให้คุณสูญเสีย แต่มันกำลังเปิดเส้นทางใหม่ ให้กับสิ่งที่แท้จริงสำหรับคุณได้เข้ามา เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว ทุกสิ่งที่ดูเหมือนผิดพลาดไปหมดนั้น คือส่วนหนึ่งของระเบียบใหม่ ที่กำลังถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ เมื่อคุณได้เข้าใจแล้วว่า ความโกลาหลคือสัญญาณของการจัดเรียงพลังงานใหม่ คุณจะเริ่มมองเห็นความงดงามของมัน แทนที่คุณจะกลัวหรือต่อต้าน คุณจะเริ่มร่วมเต้นรำไปกับมัน เพราะทุกการสั่นสะเทือนที่ไม่เสถียรนั้น คือแรงกระเพื่อมที่ผลักดันคุณ ให้หลุดออกจากวงโคจรเดิมๆ และเมื่อคุณไม่กลับไปหาความแน่นอนที่คุ้นเคย คุณจะถูกส่งเข้าสู่เส้นเวลาที่สูงขึ้น อย่างอ่อนโยนแต่กลับทรงพลัง ในทางควอนตัมแล้ว ความโกลาหลไม่ได้หมายถึงการแตกสลาย แต่มันคือการสลายโครงสร้างทางพลังงาน ที่ไม่สอดคล้องกับคลื่นใหม่ ทุกครั้งที่รูปแบบเดิมนั้นแตกออก โอกาสใหม่ๆ จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ว่างนั้น นี่คือช่วงที่สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ ได้เกิดขึ้น จิตของคุณจะเริ่มรับคลื่นข้อมูลใหม่จากอนาคต ความคิดใหม่จะผุดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน แรงบันดาลใจจะหลั่งไหลโดยไม่มีที่มา และคุณก็จะรู้สึกว่า คุณมีการเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือจักรวาลกำลังพูดกับคุณ ผ่านภาษาของความโกลาหล ที่กลายเป็นการจัดระเบียบใหม่ภายใน ทุกครั้งที่ระบบชีวิตของคุณเข้าสู่จุดที่ไม่เสถียร คุณจะมีอยู่สองทางเลือกเสมอ คุณจะถอยกลับไปสู่ความคุ้นเคย หรือจะเปิดใจเพื่อรับในสิ่งใหม่ หากคุณเลือกในอย่างหลัง คุณก็จะค้นพบว่า ความโกลาหลคือการเรียกให้คุณขยายขอบเขตของการรับรู้ เพราะเมื่อสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จิตสำนึกเก่าของคุณจะไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไป และในช่องว่างระหว่างความเข้าใจเดิม กับความจริงใหม่นั้นเอง ความตื่นรู้ก็จะเกิดขึ้น คุณจะเริ่มมองเห็นว่าไม่มีสิ่งใดผิด ไม่มีสิ่งใดที่บังเอิญ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้น ล้วนก็เป็นการเคลื่อนไหวของพลังเดียวกัน ที่พยายามคืนคุณให้กลับสู่ศูนย์กลางของการเป็น ในทุกๆพายุนั้น มีจุดศูนย์กลางที่นิ่งและสงบเงียบ และในทางพลังงานก็เช่นเดียวกัน จุดศูนย์กลางนั้น ก็คือหัวใจของจิตสำนึก เมื่อคุณฝึกที่จะนิ่งอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง โดยไม่หลงไปตามเสียงดังของความวุ่นวาย คุณจะเริ่มเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ ที่ไม่เคยถูกรบกวนจากสิ่งใด และที่ตรงนั้นเอง ที่คุณจะเริ่มเห็นได้ว่า ความโกลาหลภายนอกนั้น ไม่สามารถแตะต้องความนิ่งสงบภายในได้ และเมื่อคุณได้อยู่ในจุดนั้น ความโกลาหลจะเปลี่ยนจากศัตรูไปเป็นครู จากแรงต้านกลายเป็นแรงส่ง และจากความสับสน จะกลายเป็นการปลุกคุณ เพื่อให้คุณได้จำได้ว่า คุณคือพลังสร้างสรรค์แห่งจักรวาล เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะผิดพลาด นั่นคือจุดเริ่มต้นของการถูกต้องทั้งหมด มีบางช่วงของชีวิตที่ทุกอย่างเหมือนจะพังลงไปอย่างพร้อมกัน ประตูทุกบานถูกปิดลงไป เส้นทางข้างหน้าช่างดูเลือนราง และคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า จักรวาลกำลังทดสอบคุณอย่างถึงที่สุด หากแต่แท้ที่จริงแล้ว จักรวาลไม่ได้ทดสอบอะไรคุณ แต่กำลังตอบสนองต่อคลื่นใหม่ ที่คุณเองได้ปล่อยออกไป สิ่งต่างๆที่ถูกปิดลงไปนั้น ไม่ใช่ว่าเพราะว่าคุณล้มเหลว แต่มันคือสิ่งที่ไม่สามารถทนอยู่ต่อไป บนเส้นทางใหม่นั้นได้อีกแล้ว ดังนั้นจงไว้วางใจในความผิดพลาด เพราะเบื้องหลังความพังพินาศนั้น มีระเบียบใหม่ที่งดงามกำลังถูกสร้างขึ้นมาอย่างเงียบงัน ทุกครั้งที่โลกของคุณสั่นสะเทือน มันกำลังเตือนคุณให้จำได้ว่า คุณไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเหล่านั้น แต่คุณคือผู้สังเกตที่อยู่นิ่งใต้ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้น และในจังหวะที่คุณหยุดที่จะหลงตามการเคลื่อนไหวจากภายนอก คุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังอันเงียบสงบที่อยู่ภายในตัวคุณ และเป็นพลังงานเดียวกัน กับที่กำลังขับเคลื่อนจักรวาล และนั่นเองคือการกลับบ้านของจิตวิญญาณ ดังนั้นโปรดจำไว้เสมอว่า เมื่อทุกอย่างดูเหมือนผิดไปหมด เมื่อชีวิตเหมือนกำลังพังทลาย เมื่อปลายทางของชีวิตช่างดูมืดมน ขอให้รู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่จุดจบของคุณ แต่มันคือการยุบตัวของเส้นเวลาเก่า เพื่อเปิดเส้นทางให้กับความจริงใหม่ ที่คุณได้ร้องขอเอาไว้มาตั้งแต่ต้น และเมื่อฝุ่นจากความโกลาหลนั้นจางลง คุณจะพบว่าทุกอย่างได้จัดเรียงตัวมันเองอย่างสมบูรณ์แบบ โดยไม่ต้องมีการบังคับจากคุณเลยแม้แต่น้อย เพราะจักรวาลไม่เคยผิดพลาด จักรวาลเพียงพาคุณไปในทิศทางที่สอดคล้อง กับการสั่นสะเทือนทางพลังงานของคุณ ดังนั้นเมื่อทุกอย่างดูเหมือนผิดไปหมด ให้คุณยิ้มเบาๆแล้วพูดในใจว่า ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนของจักรวาล แม้ว่าฉันจะยังมองไม่เห็นมันก็ตาม และเมื่อคุณพูดคำนี้ออกมาจากใจจริง คุณจะรู้สึกได้ถึงการคลี่คลาย ความเบาสบาย ความสงบที่จะเริ่มไหลเข้ามาแทนที่ความกลัว และนั่นเองที่คือช่วงที่พลังของความโกลาหล เปลี่ยนจากการทดสอบ กลายเป็นการปลุกให้ตื่นรู้อย่างแท้จริง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน My Manifest สวัสดีครับ